สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่ายพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากินข้าวเที่ยงแล้ว แล้วเราก็สิมาคาเฟทุกคนเนาะ คาเฟภูไม้อยู่วังเวียงนี่แหละ เพราะว่ามันเป็น signature มันอยู่ในโปรแกรมเนาะ ก็คือผู้ใดมาก็ต้องมานั่งจิบกาแฟจิบน้ำ
ปูไม้
ชิลชิลอยู่ข้างแม่น้ำซอง
ยังบ่ได้จิบซ้ำนั่งซิวอยู่ นั่งดม
สิเดะ
บ่อนนะ
ก็ส่ำเราอยากนั่ง มาถ่ายรูปนั่นนี่เนาะ นี่
มีแต่น้ำ
เอาหยังดีเจ้าสั่งแล้ว คุณหวันตา เจ้าหยัง คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สามที่เราเลาะอยู่วังเวียงเด้อทุกคน เพราะว่าหลังจากที่เราออกจากภูไม้นี่ก็คือเราจะเข้าเมืองเฟืองแล้วเนาะ บางบ่อนก็เลาะอยู่แต่ว่าบ่อนใดเขาเจ้าเปิดเพลงสวรรก็คือบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แล้วก็ถามมามาดูบ้านจะกินหยังทำค่ะ
สั่งให้เราแหน่คุณหวันตา
นมชมพู นมเย็นนะแม่นมชมพูนะ
กิโลนมบัตร
เอาโกโก้อันนี้
<laughs> เนาะ
คาราเมลโกโก้
เพราะว่า
ไปฮับออเดอร์อยู่โต๊ะด้วย
คน คนนี้ได้หลายสุดแรงคนนี้ค่ะ สาวน้อยร้อยสุดนี่ เออ เจ้ามาเข้าช่องข้อยเจ้าอยากมีเฟมอยู่สังกัด <laughs> ไป
แม่แอมไปถามเพิ่นเอิ้นเจ้าด้วยลูกเด้อ
มา
เจ้า
ไปข้อยสิไปบอกเจ้าอยู่พู้น ย่าง
เจ้าคือยัง
<laughs> ภูไม้จ้ะ บรรยากาศอยู่ในนี้เด้อทุกคนเด้อ สิประมาณนี้ ข้อยรู้สึกว่าหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราเป็นอิหยังก็บ่รู้
น้ำแดงโซดามะนาวอะเอาบ่ลอย นมสดคาราเมล
สวรรค์หาอิหยังก็ได้ให้เราแหน่
คาราเมลโกโก้ ค่อยสั่งได้นะคะมันหัวเรา
เราสิมาเก็บอยู่นี่
ลงหรือยัง
ยัง
เพราะว่าสิมาเก็บอยู่นี่
สั่งหยัง
น้ำแดงโซดามะนาว
เป็นจุดชมวิวเลยแหละเนาะ
กาแฟเนี่ยบ่มี
บ่มี โซดาลิ้นจี่โซดาน้ำส้ม
ว้าว
เขาสั่งสิ่งนี้
ไม่กินหรอก
เจ้าสั่งหยังเจ้าค่ะ
เขาสั่งนมชมพ
นมชมูพู คนนี้สั่งอันแดงโซดาเลยเนาะ
แดงโซดามะนาว
โต๊ะกับบูบี้น้องแห้ง
คนนี้เอา นมสด ส่วนคนนี้เอาโอวัลตินค่ะ <laughs> มาวังเวียงทั้งทีก็ต้องซิมโอวัลตินวังเวียง ความจริงนะอย่างอื่นก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าเครื่องมันนอกเนาะ พวก
ไฟบ่พอ
อืม ไฟบ่พอเป็น
กาแฟลาเต้
กาแฟหรือว่าปั่นนั่นนี่น่ะคือบ่ได้เบิดเลย
อ่ะ ปั่นอิหยังบ่ได้เบิดเลย
แม่นเพอก็ใส่เครื่องอันนี้เด้เครื่องเฮ็ดกาแฟเฮ็ด
แม่น ก็เลยบ่ได้
ที่จริงนะอยากกินกาแฟอันกะทิแต่บ่เคยกิน
แม่น เราก็อยากลองคือกัน
เอะ
กำลังว่าสิลองอ้าวบ่ได้
แต่ว่าบ่พอ
ว่ามันเป็นแนวใดกาแฟกะทิ
บรรยากาศดีชมวิวปะสิพาไปเลาะข้างนอก
เป็นตาวิ่ง
มา เจ้าเป็นไกด์เจ้าต้องพาทัวร์มา
ผมบ่ฮู้อิหยังเลยผม
บ่ฮู้หยังเลยติ
ครั้งแรกในชีวิตอันนี้ว่าซั่น
อันแนะนำเอื้อย
ผมบ่ฮู้ถามแม่ผมคือดี
ไป แน่
มาลิน
มาหลิ้นบ่ มาหลิ้นว่าซั้นไป ไปถ่ายรูป หุ้ย
จะเบิ่งนะ
เบิ่งหยัง อ๋อ เป็นคาเฟแบบบ้านบ้านเนาะ
เอาตีนมาสินะ
<laughs> นี่ ป๊าดโถ
อัน
เด้
ผมบ่ฮู้หยังเลยครับ ถามแม่ผมเลยครับ
โอ้ เลิศอีหลีทุกคน พู้
เคยอยากเลิศก็เลิศเชิดก็เชิดแต่
อันนี้จะเป็นน้ำ
แป๊บนึง
จะเป็นแบบน้ำส่องเข้ามา บ่แม่นในนี้ติตอนซุมเรามาพักนะ นี่ ป๊าดโถ มีตากล้องเนาะ ช่วงนี้อยู่ใน Facebook ผู้ใดเป็นหมู่ก็ต้องทำใจแหน่เด้อทุกคน เพราะว่าพากันออกมาเที่ยวเบิดครอบครัว จั่งใดก็ฝากกดไลก์ให้แหน่เด้อค่ะเนาะ แหน่ ป๊าด
โทรศัพท์ตกปะวะ
บรรยากาศดีทุกคนทางลุ่มค่ะ นี่ มันเป็นแบบเรือนพัก แบบดั้งเดิมเนาะ
เพิ่มเติมลงใจ
อืม วิวงามนะ นี่ ว้าว
ตื่นมาเห็นหมอก
อันนี้ป๊าเลาขับรถอันนั้นไกลไกล ดีเนาะ
วับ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 
วิวแบบดีเลยแหละนี่
อยากออกกล้อง
อยากออกกล้อง อยากออกกล้อง สบายดีดู
สวัสดี
อืม แนะนำทัวร์เจ้าแหน่ เทื่อมีคนสนใจทัวร์เจ้า
เอ้ยคนนี้
<laughs> เชิญคนนี้ว่าซั้น <laughs> แล้วทุกคน
โตอยากได้รูปโตก็ว่าโตอยากได้รูปโตอย่าจับกล้องมาให้เออ
อ่ะนั่งเนาะสิถ่ายให้
หาเฮาบ่เฮาท่าเปิดเราอยากเข้าไปส่องเบิ่งช่องเราเอ
บ่แล้วว่าบ่เออ
อ เอาซิมดูรีวิว รีวิว รีวิว
มาเอะ
แซ่บบ่
เอสเอ็ม
อืมอืมเอาดูดเบิ่ง
ไปเอสมาเร่งเร่งเร่งจ้าถ่ายรูปถ่ายรูปด่วนๆเพราะว่าเฮาสิไปพุ่นเด้ไปไปถ่ายรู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 ป
ซิมเบิ่ง
เออถ่ายถ่ายถ่าย
โอเค อันนี้จะเป็นร้านขายของฝากเนาะ
แม่นของฝากของตอน
ขายของฝากของต้อน
แม่น
ปลา ปลานี่ขายจั่งใดเอื้อย
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ขายโลหนึ่งสองแสน
โลละสองแสนทุกคน แต่ว่าปลานี่แซ่บเดะ
อืมแม่นแซ่บ
เขาไปเฮ็ดจั่งใดวะอันนั้นน่ะ
เอาไปทอดไปทอดแม่นแม่น
ทอดปลาแก้ว ใส่น้ำจิ้มไก่
แม่นบ่
อันนี้ไปแกงใส่ผักบาดผักหุ่มผักกาดก็ได้
แซ่บ เด้จะไปแซ่บ
ป๊าดทุกคนนี่
เออ
เนาะ
เบิ่งจ้า
มีทั้งปลาแดก ปลาน้อยปลาใหญ่แล้วก็มีหนัง
ทางทางทางอันนี้มานี่อันนั้นของเขาเออ
อ๋อ
อันนี้เป็นนางทอด
เออ
นางอันนี้นางทอด อันนี้เราเป็นนางแบบเอาไปทอดก็ได้จี้ก็ได้หมกก็ได้ อืมแล้วนัวแล้วมีเกลือเป็นนัวแบบนี้
อืม ของฝากของต้อนวังเวียงนี่จะเป็นปลาแล้วก็หนังเนาะทุกคน
อันนี้อันนี้ ปลาที่กระเสบตัวนี้มีซิมซิมบอกอืมเป็นปลาส้ม
ปลา เลิศเดะเนาะ พวกนี้มีแต่มาหาเบิ่งซื่อซื่อเดะ เอาหยังเมือฝากคนทางบ้านล่ะ
ถ้าเขากินทางบ้านเนี้ยก็ค่อยกิน
เอาปลาน้อยบ่
นี่บ่
ปลาหยังนะ โอเคคันถามถามมึงก่อน ถามมึงก่อน ถามดูเอ้ยเออแม่นความปลาเพิ่นน่ะผู้ใดมีเงินสดนะแฟนเพิ่นบ่อยากจกเนาะเอาให้เลาแหน่ค่ะ เอาอยากอยากนี่นี่นี่อันนี้นะเป็นโลผู้บ่จักนี่ค่ะ
เจ้าเครื่องโลก
เออ เอาธงที่มันน้อยๆหั่นนะเฮามาทอดแล้วยันบ่แซ่บคือเขาทอดเขาทอดใส่หยังวะอืมเอาหนัง มีผัวแล้วค่ะ
ไปกินแล้วคนว่าหนังข้าวต้มนะ
มีปลาหยังอีกที่แซ่บๆลองแนะนำแหน่พ่อค้า อันนี้เป็นปลาหยังบ่
อันนี้ปลาสะทง
ปลาสะทอง
ปลาหวาน
ปลาสะทองเป็นแบบใดก็บ่ฮู้บ้านเราแนะนำเพิ่นบ่เอออันนี้ปลาหยังอันนี้
ปลานางน้อยปลานาง
ธงละ
ตอนนี้ถุงละแสน
ธงละหนึ่งแสนกีบทุกคนอ๋อนี่หาสิบพัน มันมีแต่ใส่เดี่ยวบ่ปลาดปลานี่เนาะ อันนี้ก็หาสิบมันจากเลย
อันนี้ท้องเท่าไหร่
อันนี้เป็นปลาเสื่อมตัวนี้เราเป็นปลาสะดุงอันนี้เราทงแสนหนึ่งตันลุงทงห้าสิบตันนี้ละแสนหนึ่งตันนี้แสนหนึ่ง
อืม
นี่เป็นปลาหนัง
เอาหยังก็ได้ เอาตัวหาซิบก็ได้เลยเออแล้วเขาก็ยังเอาอีกธงอันหนึ่ง
อันนี้มัน
ป้าเราทรงได้ขายดีทุกคน เป็นข้าวเกรียบแล้วก็มีสาหร่าย
อันนี้มัดมีสามสิบ
ป้าซื้อแม่ซื้อซอยตั้งสองแสนจะบ่แถมยังไงคะบ่บอกเอ้ยบ่มีหยังแถมบ่
อ้าวลูกแล้ว
รุ่นให้แล้วว่าซั่นอุ้ยนี่เด้ทุกคนสาหร่ายประเทศลาวไข่แผ่นเนาะสาหร่ายบางเวียงของหลวงพระบางทุกคนนี่ ว้าว อันแผ่นแผ่นละเท่าไหร่
อันนั้นทงห้าสิบ
ธงละหาหมื่นพุ่นเด้อนี่เห็นว่าจังซี่กันเนาะ อันมีน้ำปูนเลยทุกคนนี่ คือมีหลายห่านแบบเรียนๆกันเลย แต่ว่าจะขายแบบเดียวกันเบิดเลยเนาะนี่ร้านขายของฝากมีน้ำปูพร้อมเฮาลองซื้อน้ำปูเมื่อเนาะปลาหน่อย เออ อย่าลืมเมื่อเบิ่งเจ้าของด้วยค่ะ
คือเดือนนี้
นี่ทุกคนหลังจากที่ขึ้นมาฮอรถทางนี้ก็คือกินเลยเนาะ
เหนียว
เนี่ยปะ ชงขึ้นแล้วติดแหก
บูฮูนึกว่ามันจะเป็นกรอบๆฟู
ตอนนี้เรากำลังสิออกแต่วังเวียงแหละเด้อทุกคนเนาะเฮาสิมุ่งหน้าไปสู่เมืองเฟือง เนาะเฮาสิไปนอนเมืองเฟืองคืนนึงหลังจากนั้นเฮาก็สิเที่ยวมาย่อมมาแย้มตามแบบ ตามรายการที่เฮาสิมาเนาะเดี๋ยวซอนถ่ายคลิปให้เบิ่งทุกขั้นตอนแล้วเฮาก็สิได้เดินทางกลับมื้ออื่นเลยค่ะ
แต่อยากพาจอดอยู่ได้เนาะ โอ้จอดแล้ว คนมีสิทธิ์เสร็จมาแมวมันไปเจอเถื่อพาน้ำไทยมันบ่ค่อยมีแมว
คนปากแมวก็บอกว่าปากหมาเขาจะออกมาซะเนาะว่ะ
แม่มันบอกว่ามันออกไปเลย เขาว่าหลายๆลึกๆนี่แล้วมันบอกออกนะ
ถอนน้ำประดับชีวิตไปนำบ่เนี่ย ดังหนาคิดว่าอยากถ่ายวิวถ่ายหยัง ข่อยก็ว่าเพิ่นน่ะแต่งหน้าได้
ออกจากบางเวียงเลยเด้อลาเด้อบางเวียง
ออกจากวังเวียงเลยเด้อทุกคน
แล้วค่อยพบกันใหม่ อ่ะ
อุ้ยอย่าไปเสือเราพาลงถีบลงแดดแล้วบริจือถีบยังจะไปกับเรา
ฟัง แอนขึ้นเครื่องบินน่ะสี่สิบนาทีฮอด
โอ้พวกเนี่ยเขาเอาซีมังมาถอกที่คนกลุ่ม
มีหมอกจ้าทางด่วนที่ลาวนะคะ มีหมอกง่ายกุ่นๆนะคะ ข้างทางก็มีรถสิบล้อ
ปูนมันตกเนาะ
มีสะพาน ลอย ไม่ใช่สะพานลอยขามเมืองขามยังนะคะบ่แม่นอันทางด่วนขามเมืองนะคะทางด่วนขามป่า นี่ทางด่วนขามป่าในป่าจ้ะ อันนี้ทางในรอบๆแสดงว่าทางรอบภูเขาตัวนี้ ทางรอบภูเขาออกจากวังเวียง แล้วเราก็จะไปที่ เมืองเฟือง ป้าเมืองเฟืองนี่ ก็หมายคืออย่างมาจากไหนคือเลยมันชื่อเมืองเฟือง
เมืองเฟืองบ่
ต้นมะเฟืองหลาย
บ่แมน
อะไร
เมืองเฟืองนี่เขาเอิ้นตามแม่น้ำ แม่น้ำเฟือง
อ๋อแม่น้ำเฟือง
เพราะว่า ยอดแม่น้ำเฟืองมันสิอยู่
อ่าฮะ
เมืองอันนา เมืองแมด
อืม
แล้วมันสิไหลผ่านบ้านเขาลงมาพี่เออเมืองเฟือง เอาแม่น้ำเป็นเมืองเป็นสื่อเมืองเฟือง
เลย
แต่ว่าสามหมื่นเมืองเฟืองเนี่ยเขาว่าสมัยก่อนนั้นมัน นั่นนี่มันพาซ่อนเอาคำอยู่เมืองเฟืองเลย
อ่าฮะ
แต่ทุกมือก็ยังเห็นอยู่บางมือเขาเห็นอยู่เห็น มีพาซ่อนเอาคำนะ แล้วคนนั้นสามหมื่นคนน่ะสิไป
อ่าฮะ
บุกตูบเฟืองอะไร
เออ
มันมีหลายสื่อนะ
เออ
บุกตูบเฟืองเพื่อว่าอยากขึ้นไปเอาอันน่ะคำอะไร
เออ
เป็นพวกสามหมื่นเฟือง แต่ว่ามัน เอาถูกเฟืองสามหมื่นแล้วประเด็นแล้วสุดท้ายมันก็ เขาก็เลยตั้งชื่อพวกนี้สามหมื่นตู่สาตือเมืองเฟืองว่านะ
เออเออเป็นที่มาของ
เป็นที่มาของ
เมืองเฟืองนั่นเองนะคะ
ความจริงเขาก็เอาเรื่องตามแม่สายแม่น้ำ
พวกที่นั่งข้างใน นะแม่นว่าใหญ่กว่าดวงจันทร์นะคะ
อันนี้ก็ยังน้อย แม่ให้มาเฮ็ดจั่งใดแหละ หลายใหญ่
ออกจากนี้เราจะทัวร์ไปไหนต่อ
ไปเมืองเฟือง
เมื่อ
เสร็จจากทริปนี้น่ะ
ไปเวียด
ก็เมื่อเมื่อหาเงินซะก่อนเนาะ
ไปไหนเอ่ย
แล้วเราก็จั่งสิมาท่าแขกใหม่เด้อ
เวียดนาม
แล้วก็มีเวียดนามที่เราอยากไปเนาะทุกคน
เกาหลี
เมื่อหาชวนแม่ขายข้าวอีกก่อนมาจ้างรถ
ญี่ปุ่น
<laughs> รถมาเที่ยวเด้
จีน สิงคโปร์ สิงคโปร์นี่ไปมาแล้วนะคะสิงคโปร์นี่ไปมาแล้ว
แม่เอ้ยคันจะเบิ่งคลิปนี้ก็เตรียมขายข้าวให้เราโลดแม่
โอ้เกาหลีนี่
ไป
คักเด้อ
หน่วยใหญ่นี่แม่นหน่วยหนึ่งเจ็ดสิบ
โล
เจ็ด
อืม
ว่าได้ยืมไหม
สิบพัน
น้อยๆนี่ละสี่สิบ
โอเค
หวานอยู่บ่นี่
ตัวนี้บ่
อืมหวานละบ่ซิมแม่
มาแสนหนึ่ง
เที่ยง
นี่ เป็นร้านขายของพี่น้อง มะกอกมะเกี้ยง แต่ว่าทางนี้มันมีมะเกี้ยงเขาเจ้าปลูกเองนำเนาะ
เขาฟ้าเขาเบิ่งก็บ่เละ
บ่ยันยันยันใส่มันเละ
จังว่าหั่นละบ่เขาผ้าให้แม่เบิ่งแล้วก็บ่เละ
แม่
อืม
เจ้าโล เจ้าเอาเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเชิงมาบ้านพุ
หกสิบแม่น
ปาดโคตรเท่เลย
อืมไม่ไม่เอานี่มันได้หกสิบ
มันสิบ่เละบ่ นี่โลเท่าไหร่นะมะเกี้ยงนะ
เท่าไหร่ลูก
มันแนวมันหนักเพิ่นน่ะชูโอ้เป็นเนี่ย
โลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้โลสาว
เขาเอาสองโล
แม่เฮาโลนเอาเฮาก็เอาสองโลเอาเงินมาจ่าย
เออ <laughs> เอาไปเลยหาโลนะเอามือกินแน่
เอาหาโลแม่หยิบเอาแม่เจ้า
เอาถุงละสามโลอ่ะเอาหกโลก็ได้เอาถุงละสามโล
สามโล เอ้า มันก็เป็นหกโล
กินกระหวานเลย
แสง
รวมกับอันนี้เลยได้ไหม
เขาเอาเขาเอาเท่าไหร่
อันนี้มันเยี่ยมบ้านเฮาบ่
เอาสามโลพอสองโลเนาะ
แสนเอาโลอันนี้บ่
ค่อยก็อย่างอื่นนำ
แกงเอาเฮง
มันเผาเด้อทุกคนนี่นะ จุกละเท่าไหร่นะนี่ค่ะ จุกจับขึ้น
ขายเป็นโลสิ
ปลาขายเป็นโลมันซ้ำสีนักเนาะ
เจ้าขายเป็นโล
มันน้อยด้วยเนาะ
เออ
จะได้ใส่ถุงใหญ่ด้วย
เอาหกโลเลยจิถุงละสามโลเลย เอาอีก
ถุงละสามโลแม่ใส่เลยถุงน้อยบอก
ถุงน้อย
อีกธงหนึ่งสองโลเด้อ
เปลี่ยนถุงก่อน ใส่ถุงใหญ่
เอาถุงละสองโลก็ได้
อยู่ฝั่งนะคะโลละ
แต่ถุงใหญ่นะมันหลายถุงหิวลูกพุ่งพั่ว
เสียมเสียมซับพูดเลยค่ะ
ใส่ถุงใหญ่เอาเนาะ
สิเมื่อแหละฟ้าวซื้อฟ้าวใช้เงินนะใช้ให้มันเบิดเดี๋ยวนี้ อย่าให้มันเหลือเมื่อฮอดบ้าน
เบิร์ดแล้ว
เสียใจเบิดแล้ว
เบิดละบ่
เพิ่นนั่น
ใส่ถุงเดียวนี่เลยบอกลูก
อย่าลืมพาจุ่มจุ่มกันไหนหกโลเลย
ใส่ถุงเดียว อืม
พาจุ่มจุ่มกันไหน
เออ
เออ
เดี๋ยวทวงออกซื้อแล้วใจอยู่ดอกแค่
อันนี้ลำเขาปะ
อัน
ลำ
ลำ
ตะเกียงบ้านเฮาบ่หรือว่านำเขา
บ่แม่นอัน
เบิดแล้ว
ตัวนี้แหละลงบริษัทพันกีบต่อคนคอยบ
แม่นเก็บคนเฮาจนบ่เอาไป
หาดตอนกลางใหญ่มัน
คอยบไปเลย
แพงได้เขากินกับแพงยังเก็บขาหลุดเขา
เป็น
คอยบไปเลยขอกอะไร
ข้างเขาลงไปเป็นหาดเป็นปะ
เป็นหาดน้ำไหลผ่าน
เป็นหาดพาตุ้งพา
อ๋อ
ตรงกลางเห็นครัวเขา
ปิ้งเขาบ่ได้เก็บได้เนาะปาเนาะ
เออ
หาดสามหมื่นทับจิลินเขาก็ลงไปซื้อเบียร์ซื้อน้ำใส่เขาซื้อกิน
อันนี้บุญยังในเพื่อนผักประจำคอยตัวนี้
อยู่นี่บ่
เออนี่แหละ
โดย
อ้าวคนสาวพัน
อันนี้หาดสามคอนเมืองเพืองจ้า
รถเมล์สี่สิบเก้าที่นั่งจะเอาจะค้นจะว่าแต่รถ
เข้าเมืองเพืองเลยเด้อเข้าเมืองเพืองแล้วจ้า
คนละสาวพัน เก็บแต่ค่าเขาบัดคนมันสี่สิบเก้าคนกินมันเท่าไรแบบว่า วันนี้แหละขอรับคน
อ่านอาหารตามสั่งแบบตัวนี้
เข้าเมืองเพืองแล้วนะคะ
มันไม่ไฟยังก็แพงแพง
ป่าเมืองเพืองนะท่านี่บ่
อันนี้มันซานเมืองแคมน้ำสิเลยตัวเมืองมันอยู่พุ่นไหม
สันเมือง อยู่ทางในผม
พุ่นตรงนั้นคือท้องหลง
ตัวเมืองอยู่ข้างหลังค่ะผู้ใดมืออื่นผู้ใดฮักใจสีขาวนี่บอลสามแยกผู้ใดทางตัวเมืองอันนี้อันนี้
อันนี้เฮามาเฮามาเล่นแคมน้ำบ่เนี่ย
เออบอลสิบนอนนอนแพ้
เขตชนบทแต่อันนี้ฮะคันเป็นบ้านเฮากับประมาณรักสะฮ
เออ
ซานเมือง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 เขา
กผู้เลย
เข้าเมืองเฟืองนะคะเข้าเมืองเฟือง
เป็นบ้านเฮากับบ้านรักสะฮกผู้เลย
อ๋อเจ้าไว้ในเมืองเนาะ
หลังอันนี้เนี่ยป้านี่มาจากหนึ่งนี่มันมีทางครัว
ซับเบอร์บี้เนี่ยบ่
หลัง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 อันนี้เลย
หลังซับเบอร์บี้เนี่ย
แมน มันมีป้ายเขาดอกหอมๆเขา นี่นี่บอลบอลต้นซักหลายๆนี่ จอดได้นี่นะป้า
เดี๋ยว
นี่นี่มันมันเข็นมันมีหอมหอมเขานี่ นี่ได้บอลจอดรถดีเห็นบอเห็นบอ
เขาได้เนี่ยบ่
แมน
น่าคือว่าเจ้าได้หนี
เอาบอลจอดรถคาปาร์คไอ้นี่เรียกหัวเขานี่บอลต้นซักนี่
บอนจอดรถนี่ดิ
คนไปส่งแขกอยู่ในเทือที่สามนี่นะ
อืม
ไปเรือเข้ามาหับเอา
ทุกกันนะครับ
แต่เก่าให้ของเอารถคอยลงไปพ่นมาขี่แพร่บ่ได้ข่อยว่า
ไม่อยากจะขี้แพ้
คนขับรถโมมาตกในแค่ไหนเนาะ
โดย มีเขากินของอยากกับลำโพงเลยลูกเขายอลงซวย
เออ
อยากกินยอลงซวย
อันลงทางสื่อใหญ่บ่เลยว่าทางน้อย
พูดลงข้างหน่อยคุณแม่พูดข้างบนฟ้าผม
ฮะ
พูดลงข้างบนแต่จอดใกล้ๆคุณนะ
พอฮอดเมืองเฟืองปุ๊บเนาะทุกคน เราก็คือลงเรือมา มาแพเมืองเฟืองเลยเนาะทุกคน เพราะว่า มันก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแพตามแคมริมน้ำนี่แหละเนาะ ซอนก็บ่เคยมาจักเทื่อ เทื่อนี้ก็สิเป็นเทื่อทำอิฐ ของเราเลยเนาะทุกคน เขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นแพ เขาเจ้าเฮ็ดแพตามริมแม่น้ำแบบนี้เลยเนาะทุกคน ก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนมาเที่ยวนั่นนี่เนาะ ถ้าเบิ่งว่าเทื่อทำอิฐของเรามันสิเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือเราก็พากันลงมาฮอด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบ่เคยเห็นมันก็รู้สึกว่า ว้าว แรงเลยเนาะ เพราะว่าบ้านเรามันบ่มีแบบนี้ ก็จะเห็นวิวภูผาแบบนี้เลยเนาะทุกคน ล่องเรือตามแม่น้ำ น้ำก็ไหล อันนี้เขาเจ้าปล่อยน้ำเขื่อนเนาะ บ่ได้ถามเลาว่า อั่น มันเขื่อนอิหยังในเทิงน่ะเนาะ ลืมถาม เด้ทุกคน <laughs> นี่อ่ะก็จะเป็นโซนที่พักเนาะ เออ อันนี้เป็นตาถ่ายรูปงามยามมื้อเช้าแฮะ เรายังบ่รู้เลยว่าเราพักบ่อนใดเนี่ย อู้ เด้ทุกคน บ่อนเขาเจ้าพักอันนี้ค่ะ อ่า ก็สิมีเรือเลาะขายของตามริมน้ำเนาะ ส่ำเขาเจ้าจะได้เงิน นี่ มาเด้อผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มา มื้อนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วเด้อเมืองเฟืองเนาะ แขวงเวียงจันทน์เด้เนาะเมืองเฟืองเนี่ย นี่แหละทุกคน วังเวียงเมืองเฟือง <laughs> อุ๊ย ผู้มาก็เป็นคนลาวแท้ๆก็ยังบ่ได้รู้อีโหน่อีเหน่เด้เออ
บ่ได้ศึกษา
เออ เป็นคนลาวแท้ๆเดะ หากก็บ่ได้เห็นบ้านเมืองเจ้าของเบิดใด อั่น ประเทศ อั่น เจ้าของนี่ก็บ่ได้เห็นทุกซอกทุกบ่อนทุกหลีบทุกมุมก็บ่ได้รู้เด้อพี่น้องเอ๋ย กว่าสิได้ออกแต่บ้านเนาะ ซี้แหละ เด้ เรือเขาเจ้าเลาะขายของอยู่ แพนี่มันจะมีอยู่สองฝั่งแม่น้ำเลยเด้อทุกคนเนาะ มีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา แล้วก็แต่ละข้างมันก็จะแบบคนละแบบคนละทรงเนาะ อาจจะเป็นคนละเจ้าบริหารจัดการอิหยังนู่นนี่นั่นก็ว่าไป บ่รู้อะไรทำไมฉันก็ เออ <laughs> นี่ ก็ยังลุ้นอยู่ว่าเราสิได้พักบ่อนใดเนาะ เด้ แต่ว่ามันสิมาสุดอยู่แถวนี้แล้วเนาะ เด้ๆๆๆ นี่ทุกคนฮอดแล้วฮอดแล้ว อันนี้แหละคือบ่อนที่ซุมเราสิมาพักมื้อแลงนี้เนาะ อืม อันนี้แหละ ตูบแพเมืองเฟืองเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มาก็ต้องมาลองเด้อ อย่างเช่นซุมเรานี่เนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
เรามาฮอดเมืองเฟืองเป็นที่เรียบร้อยเด้อทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือบ่อนพักเรา
ยำเบิ่ง บอกว่ากินเทื่อเดียวแล้วหลาบเลย
ห้องพักอยู่เป็นแพเนาะ จะมีแอร์แบบนี้ เด้ ก็มีหลายโซนหลายราคาหลายบ่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิมีห้องน้ำอยู่ในนี้ ห้องอาบน้ำ โอเคแหละทุกคน คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อทุกคน จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะเนาะ
กินเลย กินแล้วกินนาทีเดียวนี่
ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน เพราะคืนนี้เราจะนอนนี่เนาะ